สวัสดีครับผมโยมเมืองลุงนะครับผมตอนนี้นะครับผมกำลังจะเดินทางไปงานประกวดพระเครื่องพัทลุงนะครับผมสัปดาห์นี้ก็ได้กลับบ้านพอดีนะครับผมแล้วก็ว่างนะครับตรงกับงานประกวดพอดีนะครับผมก็เลยแวะไปดูนะครับตอนนี้ก็ถือว่าสายแล้วนะครับผมเกือบจะตี 5แล้วนะครับผมยังจอดรถอยู่เซเว่นเลยนะครับผมซื้อกาแฟนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับผมว่างานประกวดพัทลุงปีนี้ผมจะได้ซื้อพระอะไรบ้างนะครับตอนนี้ง่วงมากๆตื่นมาแบบโอ้โหมึนมากเลยตื่นตี 4กว่าๆแล้วนะผมถือว่าตื่นสายนะครับงานนี้เดี๋ยวไปชมกันครับผมบรรยากาศการซื้อขายในวันนี้นะครับ จะนุนกี่บาทครับปีเจน
อ๋อนี่1,800ด้วย
แต่นะ
1,800
อ๋อดีเหรอ800
นี่กี่ปั้นนะไม่พี่เจน
เฮ้ยสื่อดีมีราคา อาจารย์มุนกี่บาทครับพี่
6,500โตได้อันนี้เอา4,500
กินกันไม่กล้าเลยเบลวันนี้
เบื่อตุน
กินกันไม่กล้าเลยอันนี้
ไม่ปลา
นี่กี่บาทเนี่ยเบลนี่
2,500
กี่ปั้นนะพี่เจน
ขาดทุนยิง
มากเลย
ไม่เบื่อที่
ไอ้ยะมากเลยเหรอวะ
ที่ปัญหาหลมมวยนั้น
ตึงงานเนี่ยบางทีปีว่าปีมาเกณฑ์กันนี่
อะไรก็มา
น้องโยอ๋อพี่โยนี่ครับ จะนี่กี่บาทนี่พี่
เพื่อได้ต้องปัญหา
กี่บาทนี่พี่ลงตรงมาไหนตรงมาหน้านี่
อันนี้เพื่อได้ต้องปัญหาครับ
อ๋อ
นั่งก่อน
อันเงินสีเท่าไหร่พี่เงิน ลดได้ไหมครับ50ได้ไหม
ซื้อ60 กว่าไม่รวมตลับ
พ่อทุ่มอะครับ
พ่อทุ่มเอาได้เน็ต6,000
เหรียญนี้โลอะครับพี่
นี่โลเอาเหรียญละ13พี่ ได้13เลย
อ๋อพี่หนูสวัสดีครับเนี่ยผมว่าอีนอนแล้ววันนี้แต่ว่านึกได้ว่าปีหนูอย่างเดือดน้ำปลาเลยนะปีหนูรวยไปร้อยล้านแล้วเพราะว่ายกขึ้นนักเดียวลากันนะ ปีวิทย์เซติมาปี เจติมานะ ไอ้ยาเจติมานะปี ผมหมากไรนี่ ผมหมากไรนี่เจติมานะ
มันน้องอยู่ตรงนี้เบียดแล้ว
มาผมมาแต่เยอะนู ผมมากลางๆกับปีนี่ เจติมาปีวิทย์จมูกนี่นี่เจติมานะใช่ที่กัน เจติบ็อก ได้ไหมเจติบ็อกปี
ได้เลยจังหวะ
ได้เลยนะโอเค
ไม่รู้
เต้นก็อย่าไปได้เลย
นอน
เจติบ็อกนะปีวิทย์
ไอซิตี้บ้ากัน
ขอบคุณครับ
เด็กๆมาไหม
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss.
รับประกันเตเก้คือชิปเต่า
ว้าอันนี้เดี๋ยวก็ว่าอยู่ปีอันเนี่ยกับเนี่ยเดี๋ยวก็ว่าอยู่ในงานประกวด
เนี่ยกันนะมัน
ในงานเนี่ยเดี๋ยวก็ว่าอยู่กับเนี่ย อาทิตย์เลย อาทิตย์เลยนะ
มาที่เจ็ดไปเจอมาตั้ม
อาทิตย์มานะลังมันดังนิดนึงนี่เอ็นดูน้องนะลังมันดังนิดนึง
เอาเบียร์มายังเอาเบียร์มา
จะไปปิดเดี๋ยวเลยกินกันก่อน
เจอหมากอยู่
ได้ปีได้
ห้องเรียนเจอหมากันคือจะลง
ปันหลวงกี่บาทเนี่ยปี
ขอเบอร์นะ แต่นะ ซื้อมากลดมาก ซื้อน้อยลดยากนะครับ
เมกลัวครับพี่
ของที่ปั้นตุ่มเก่าไว้
จบจมที่พี่
ช่วยมา ไม่ปักเดินในเก็ตค่าไม่ต้องเสียเวลาเดินหา
เนี่ยผมสนใจแล้วไปแล้ว33
ชามที่มาอยู่น้อง
34
ชามที่มาอยู่น้อง
34แต่ปี
ชามที่มาไอ้ปี
ชั่วโมงนี้นี่
จงนี้เลยชามที่มาอยู่
ไอ้น้องนะ 34
ชามที่มา
ตดไปในต้าหนาที่เข้าใจก่อนแป๊บเดียว
อยู่พี่บอกเลยช่วงปีเดียต้องซื้อหมากหมาเข้าใจไหม
ก็ได้เงินกี่บาทเนี่ยพี่นึ่งกาก็ได้เงิน
ซื้อกันได้ต้ององมันแล้ว เอาปั้นเจ็ด
ชมที่ปีปอบปรมเหมือน
เอาปลุมปั้นเซ่
ชมหนังโกเลยพี่
ไปเลยรับประกันเตะเก้กันที่ตาทุกองเลยครับโย แต่ถ้ากูเดินแล้วเองแต่ว่า
อันนี้ ปอพรม 1,000 บาทปอเย็ดกี่บาทเนี่ยพี่ตัวไหนกัน
ปั้นเจ็ด รวมโกไป
2,500 บาท
2,500
มันปาคีดไงถือว่าจะเลียทั่วๆไหม
เอาไป 2,500
พี่จอยจำงั้นนะพี่
เอา2,500อันนี้ต่อได้แล้วก็เกี่ยว
อันนี้55
ที่มาอันนี้3ที่มา
เดี๋ยวอย่าด้ามดีมาก่อน
3ที่มา
ด้ามดิบเต้นะ
3ที่มา
เอาด้ามดีมาด้ามดีมา
เอาไปเด็ดไปปากเนาะ
ซีวาลีกี่บาทนี่พี่
1,800
ไม่แพงพี่นะนี้น่าจะรวมยอดเลยว่าพี่อะไรนะครับเดี๋ยว ผมตามปีว่ากี่บาทตามวันนะ
เบิ้ลพันอร่อย
2 3 4 5 10 11 12พี่12ครับ
ไปเลยเนาะ 12
โอเคครับพี่เดี๋ยวขอบคุณบาครับพี่
ครับ ครับน้องขอบคุณครับผมครับ
อะไรนะปั่นเพื่อนพี่เดียวอ่ะ
ด้วย <laughs> จะยิ้มโอเคเนาะ
ปอปวงกี่บาทครับพี่
เอา5,000ยังไงนะ
ยังไงเป็นกับพี่ป้มมากเลยนี่ตั้มมาตาดากี่บาทนะพี่
เอา4,000เนาะ
นี่กี่บาทนี่พี่เป็นนี่
11เนาะ
ยังนิยมมั้งไหมพี่เจ้า
ไม่มีเลย
ต้วนได้ไหมพี่
ไม่ได้เนาะในราคานี้ซื้อมาต้วนเลยนี่แบบได้พันนี้
เบิ้ลอร่อยพี่บ้า
ไม่ได้
ผม
ไปโตได้มั้งซื้อเดิม
มากเลยผมมากเลยนี่
ซื้อไม่ได้
โอเคเอาที่ไป
11ไปได้เลยใกล้
ผมมากเลย
12มันก็ได้เนี่ย
อันนี้ตัดไปก่อนนะพี่เดี๋ยวหยิบตังกันก่อนพอนุนกี่บาทครับพี่
ได้ ไหน
โลบนุนวัดตุงยาว
วันนู้นเดิม2,000เนาะ
โยที่เป็นยังจัก20 เมตรได้โยผมร่องพันแล้วนะโย
ไปเลยไปเลยไปเลย
มาผมทำเลยนี่ผมทำเลย
ตามหลักก็อันนี้ลองว้าวเป็นเพื่อ
ต้นยาตะเกียบตัดโลกาก่อน พอตุมมาครับพี่
พอทุ่มเอา4,000เนาะเดิมเลยนะเดิม
33
ได้37เนาะ
33นะพี่
ตั้งเลยตั้งเลยก่อนนะ
มันยิง ตุงนารีอะพี่
ทุ่งนาลีเอา6,500นะ ไว้ใจอย่างนี้น้องเบา
ไม่คนเราก็ว่าอย่าให้ถูกใจนี่พี่ เนี่ยมันไม่บาดเนี่ยมันไม่บาดใจกับอย่าบอกใครนี่เยียบเยียบ
เจอแป้งก็ ย้ายเพื่อนด้วยใช่ไหม
แม่งไปว่ากัน
มันพอต้องกี่บาทนี่พี่
พอต้องเอา2,000น้องสวย
1,500 บาท
ไม่ได้น้องบ่าวเอ้ยรู้ว่าน้องบ่าวต้องต่อราคานะ
เรารู้แล้วก็ให้น้องตะ ว่าบอกต้องกี่บาทกับพี่จอม
ว่าบ่ซ้อน้องไอ้นี่ตัวเล็กเลยนะ3,000น้อง
ช่องมานะโตคำเดียว
อะไร
ช่องมานะ
นี่เกลือเลย
ว่าบอกจ้อนี่
เปิดซับมานะไม่
3,000เนี่ย
ได้เอาอะไรมาบ้าง
นั่นเนี่ย
ได้27
โอเคเอา27 27กับ11 11กับ27เลยพี่เบิ้ล37มา
มือ3,700
มัน
ต้องน้องบ่าวตอนไหน
1 2 3 4 5อันนี้เบียร์ตัวที่ปล้องก่อนเคลียร์เบียร์ตัวได้หมดเลย กับผมน้องเปิดมาปี17นะ ไม่มีมั้งพี่ว่าโปรโมชั่นเสิร์ฟปลามีกิฟต์ไวเจอร์กินก่อนเหล้าฟรีได้ไหมนะ
เรามากินข้าวฟรีเลยตรงนั้นก็ฟรี
เราต้องลงกินข้าวฟรีว่ะใกล้ข้าว
มัน ให้กับน้องฟรีเลย
เรียบร้อยแล้วครับพี่จอม
ขอบคุณครับน้องครับขอบคุณครับน้องโย สุดหล่อ
พอจุนกี่บาทพี่
ผมส่งมาหน้า
80
ไม่มี
80กี่บาทพี่กี่บาทมั้งพี่
อันนี้เบิ้ลปั้น ไอ้นี่ออกปานา
อันนี้
ไอ้นี่เป็นปานา
อันนี้ขึ้นบอลก่อนพี่ อันนี้กี่บาทนะพี่ยกที่มาเหรอ หลดเลยนะยกที่มาไงปีแบนนั่นดีครับ
ออก12เหรอ
ไม่น่าหลดอ่ะพี่ น่าต้องยอมก่อน
เอาเด็ก
ได้ลอยแล้ว
ไม่โหลดพี่ไม่โหลดไม่โหลดผมตรงซื้อเลยนะแต่อาประมาณ50อ่ะ ปวดเชียนกี่บาทเนี่ยพี่
เรียนปานา
ไม่โหลดพี่ ปวดจุดไม่โหลดจริง ไม่กลัวกี่บาทอ่ะพี่
กลัวเบิ้ล
ฮะ
ไม่โหลด
เอาไป เลือดจะเฉืองอันนี้ไม่โดนเลยจมอีกตีไปกันนะเนาะอาที่มาจมตั้งตีละ
มีไม่ก่อน
โดน
อ๋อพี่เอาอาที่มา
เห็นไหม
ถ้าปีนึงไม่ได้กว่าโดนอย่างเงี้ยไม่ใหญ่โดน
เรื่องดี
สแกนดิพี่
ใกล้ต้องจังไปนุ่มกับปีใกล้มือนึง
ที่สั้นครับ
ฮะ
อาที่มาแล้วครับพี่ ครับโอนแล้วครับ เดี๋ยวนะพี่กำลังพิจารณาเลยเอาอะไรดี ส้มในตรงกี่บาทอะพี่
ส่งมันเป็ด
ซีดเลย แบบนี้อะพี่
5,500
ไอ้ยา
3,300
จ้ามปั่นต้วนเลยพี่
3,200
3,000ท้วน
มา3,000
ไอ้ยา
มีกินแน่นอนราคานั้น
โอเค32ยักไปก่อน
พอเล็ก
พอเล็ก
ปากไม่มีขีด
ไอ้ยาเท่าไหร่อะครับ
5,800
55นี่ต่อไปไหวยาได้เซี่ยวเลยนะพี่ อาที่มาพี่ นี่ต่อบางเทียบต่อ300นี่
ขาย
โอเค มาหนากี่บาทเนี่ยพี่
ที่มาโอ้นี่
ช่วยพี่ ตีปันได้ไหมพี่
ไม่ได้
จมงวนได้พี่จมงนี่น่าจะไม่รู้ไก่ได้ดงพี่ ไก่ก็เลือกละกี่บาทอะพี่เดาวะ กี่บาทอะพี่
26
อันนี้50 55ครับ
32
กาไปปล้องเป็น87
ครับผม
ครับปีเรียบร้อยแล้วครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับปีนึงขอบคุณมากครับพี่
ครับผมขอบคุณครับ
ตอนไปแต่ผมกืนปีไม่แอบเลยนะ
คืนวัดเลยเนาะ
แต่กืนปีเก้กืนวัดนะ จิบว่าได้ไหมปีเดียวปลามันปรุน
ปีเดอร์บิวไม่ยีเบ็ด
อ๋อ ปีไม้ปีคนกลางวัดตกแล้วนะ
เอาไปดึงปิ้วตะกี้ก่อนนะ
เติ้นก็ตบ
คือจิบเก่ามาร่อยไหม
17
น่าเล่าเจอนะผิวผมเนี่ยว่าแกมาตั้งเดียว
ราคานี้มีแก่วันนี้นะแต่วันนะ พี่นี่อ่านครับไฟดับ ไฟดับนะครับตอนนี้ไฟดับไฟดับทั้งงานเลยนี่ครับ <laughs> ซื้อพระอยู่ดีๆไฟดับหมดเลย
ผมนุ่มไปแค่กินไปเลยเดี๋ยว
โอเคลูกพี่
อย่าผมอยากได้อะไรเลยตอนนี้
ใส่ถุงให้ผมดีลูกพี่ พอพับพอปั๊บที่บ้านพี่นน
1,700 กี่จานเดี๋ยววะ
โอเคพี่ จมดีนะพี่
เอาเลยเอา1,800เอาโย
พี่ดนเนี่ย 600
อ๋อคิดว่าเปิดปุ๊บมันเจ็ด
ฮะ เอาส่งมา
เอาไป
เบรกทางนี้มาโดนทุบก่อน
โอเคพี่ดนจัดไป
น้อง
พี่นน
ครับ
ตอนไหนนะพี่
18
เจอ17แล้ว
จริงจังเลยโย
จานต่อจริงยังไงวะ
ตัวจริงตัวจริงเลยพื้นเลยก็
โอเคอ่ะ18
ครับจัดไป โย
ครับพี่
ว่าเธอหยิบมาเลยจริงๆเลยแต่ว่าช่วยมากเอา28 ได้ไหม
อาจารย์ที่อ่ะพี่
มันเอา28
อ๋อผมคิดวันนี้ได้กะ หยิบบอกเลยได้ไหม
ร้อยเดียวดิกๆเลยโยเอา
ได้พี่ไม่เดี๋ยวผมมาเข้าใจพี่นะเดี๋ยวว่ามันด้วย ใส่ตุ้งไงดิพี่เดี๋ยวฟากันดีพี่ก่อนเดี๋ยวเป็นผมเลยอย่างเงินต่อไปเดี๋ยว19ที่บ้านพี่อาจารย์เย็ด
เอาต้องมัน7เลยกัน
รบกวนถือไว้พี่
เอาเลยเอา
แต่ต้องมันเจ็ดเอาไป
เอออยู่นะ เออ
โหนู่นแต่ได้เปียกันแต่มัด10แต่ไหนยีบอกครับ18ใช่ไหม
นั้น
ยีบอกกับ18 เป็นอะไรพี่
อะไร ไม่รู้
3 4ไหม
นั้นนกเต็ม
ปีเรามองเลยนะแต่ไหน
10 สิ
เจ็บเจ๊เหรอ เออว่ะเจ็บเจ๊ โอเคพี่ อาจารย์เย็ดแต่ไหนครับพี่19พี่
แต่เอ็ดพ่อเตือนผีนะ
แต่ไหนครับ
4,000
เขาซื้อไม่รู้ซื้อปืนไปไหมเขาบอก
รู้เรื่องมีตรงไหนนักเรียนกันมีได้อีกอะ
ใช่ใช่ใช่
ตรงไหนกี่บาทอะพี่เขาอย่างเขาลดได้ไหมพี่แล้วก็มีตัวเล็กต้นไหมนี่ไม่รู้ลดได้ไหม
ได้เดี๋ยวผีโทรให้
แต่ไม่รู้ลดได้เยอะไหมเดี๋ยวลองตามมาเลยก่อนนะก็ได้พี่
ทองแดง25เนาะ
ตรงไหน25พี่ มันกึ่งไปเลยว่ะพี่เจม
โอ้คือเมื่อเลย
อันนี้ก็ได้2,000ตรงนี้อันนี้ก็ได้ประมาณพันนิดๆพันที่พันนะใช่ใช่พี่เข้าใจพี่เข้าใจครับ
ไม่ใช่ของพี่
อันนี้กี่บาทอะพี่ขออนุญาตครับ
อันนี้3,500
พอตุ้มนี่ครับพี่
ทุนหนึ่ง2,000เอาน้องไอ้น้องต้อเลย
พันหนึ่งผมเลยได้พันนะ มันก็ได้1,500 บาทยากพี่ยาก
จริงเหรอ
ก็ได้1,500 บาทพี่ก็ได้ประมาณ1,200
ซึ่งกับทองเรื่องอะเนาะ
โอ้ถ้าเป็นทองแดงค่าไม่ได้เลยพี่ ทางบนดรอปน่าจะเป็นทองแดงค่าไม่ได้เลย
เลยทองกันนะ
ก็เลยทองครับมันจะก็ได้ลอยต้องลอย300บ้างพี่เพราะว่า มันทองแดงมันค่าไม่ได้เลยครับเงินมันก็ได้ประมาณพันว่าพันนิด
ๆคูณ25ได้ไหมเนาะ
ไม่หลอดครับพี่โหนี่13เลยกัน
เอาเลย
ได้ครับพี่
ให้เดี๋ยว
แป๊บนึงนะครับพี่สัญญาณไม่ดีเลยบนในเต็นท์1,300ครับพี่เรียบร้อยแล้วครับ
ครับผม
1,300ขอบคุณมากครับพี่เจมส์ครับ สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นเช้าวันที่2นะครับผมปกติในงานประกวดผมจะเดินวันเดียวนะครับแต่วันนี้เนี่ยถือว่าใกล้บ้านนะครับผมก็เลยลองแวะนะผมมาเดินสัก2วันนะผมวันนี้เนี่ยของจะน้อยนะครับและวันนี้ก็6 โมงเช้าแล้วนะครับผมก็จะเล่นสายนิดนึงนะครับวันที่2เนี่ยคือคนจะเริ่มกลับบ้านกันหมดแล้วนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการเดินเล็มของกันแล้วกันนะผมเพราะว่าวันที่2เนี่ยราคาพระเนี่ยจะถูกลงกว่าวันแรกเนี่ย 90% เลยนะครับหมายถึงส่วนใหญ่เนี่ยลดราคาแน่นอนจะลดเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะผมวันนี้เดี๋ยวก็ไปชมบรรยากาศกันนะผมว่าผมจะได้ซื้ออะไรบ้างนะครับวันนี้ผมว่าอาจจะเป็นพระย่อยนะผมแต่ก็ไม่แน่นะผมอาจจะเจอพระหลักบ้างนะครับผมเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันได้เลยนะครับ
บนแบบพ่อน้อยกัน
ไม่น้อยพี่อยู่ที่ราคานะอยู่ที่มุมใครกัน อาจารย์พ่องกี่บาทอะ
องค์ละ1,500ครับ
องค์ละ1,200
องค์ละ1,200ไม่ได้
พ่อพระองค์เท่าไหร่อะ
จ้าองค์ละ1,500
ชมหน่อยครับ ตอนนี้พี่เจนขูนี่ต้องปันนา ขูต้องปันนามันมีดอยอยู่เลี้ยนหนึ่งถ้วยอยู่เลี้ยนนะ
ใช่ที่ไรจัง
เสียดายเลยเหรอ
ราคานี้ซื้อว่าก็ได้เร็ว
ใช่ ต้องปันนาได้เหรอพี่
ต้องปันนก
ต้องปันนาได้เลยไหม พี่เดียวเลย
นั่นมาเจอได้ป่ะราคานี้เลยอยู่เรทนี้ตอนนี้
เข้าใจ
เดี๋ยวเราไม่ดัน อยู่เรทนี้จริงๆ
เข้าใจ นี่คือผมต้องปันนาเลย
ฮะ
เหลือมาใกล้กูต้องปะนะ
เจอใกล้กูต้องปะนก
ซื้อว่าเรามวย
กูต้องปะนาเลยพี่เจน
เอาจบไป
โอเคพี่ขอบคุณครับ นี่ ก็มันที่นะพี่กูนี่ ต้องมันดิกูต้องมันดิ
ขาดทุนหลาน
อยากทราบ ไม่คาด
ไม่คาดแล้ว
คาด เรื่องของก่อนที่นะขาดทุนปีนี้ใกล้ละมวยไปอันนี้
ผมรู้เลยผมเลยมาว่าติดต่อแล้ว
นั่นมัน
ผมมาไกลพี่ไอ้ผมนะ
นี่พอเล่นอะไรพี่
ไอ้นี่เอาอุปันเต้
องค์บันจ้าเลยไปไหม ได้เลยองค์บันจ้า
ในเดียวอยากเลยนี่
ได้อยู่มั้ง
นั่นนะ
อย่างว่าได้อยู่มั้งพี่ นี่เบิดตังค์เยอะเบิดตังค์เยอะนี่
ต้องปนกกัน ต้องบันเจ้าเนาะ
ต้องบันนกได้เดียวพี่เป็นเจ๊จะลาว
ไม่ได้เลยพอดีต้องบัน
ต้องบันนกมันเป็นเจ๊อยู่
ปล่อยบ้านก็ดีเอากันเลยไหมเอามา
พอมาใกล้หลายใช่ไหม
พอมาใกล้หลาย
ได้ครับ พอเปลี่ยนโกเกียนไอ้กอเกียนนะ
เดี๋ยวผมกินไม่เร็วก็กันแต่เร็วนี้ นี่เอา1,700
โอเคพี่ หมดสม
หมดสมช่วยนี่
ช่วย
ช่วย นี่ออกประกวดเลยนี่ ว่าแบบว่าเล่นว่าเล่นรอยเปียจันตับใจกล้องของเงินประกวดเจอราคาที่บาท
ตื่นประตูมากว่า300ตื่นค่า250ยกจอฟ้ากี่บาทปีเด็กลอง
เด็กลองนี่เอา15,000 บาท
ไม่แพง
ไม่แพง
2,500บวก2,600 5,100ครับพี่ โอเคพี่เจนโอนแล้วโอนไปแล้วพี่เด็กครับ ครับผมขอบคุณมากครับ ตรงนี้ไหมพี่
มีคนก็ดูหลายคนเหมือนกัน
ในนิดแต่อะไรพี่
ได้คุณบริษัท
อีเวนต์ไม่ได้พี่ มีคนต่ออีเวนต์อะไรนะพี่
ดาว
ต้องกี่กรัมนะครับ
ทองประมาณ2.6ครับ
2.6
นี่มีกระจิ้งน้องปั๊มก็ขอดู
อ๋อจริงครับพี่
เขาบอกให้โยก็หาตัวผมว่าผ่าน
ปลามันพิมพ์ใหญ่ด้วยพี่มันได้ก็พิมพ์ใหญ่
เพื่อนผมเน็ตกับอื่นหยิบต้องหาแล้ว
แต่ว่าปลามันน่ารักดี โอเคอ่ะพี่หยิบซองแล้วก็จะนำกี่บาทอ่ะพี่
แต่นั้นเอาเน็ต40ผมเปิด
ทองแต่อะไรอ่ะพี่กี่กรัมนะ
ทอง
3.6ถ้าตีเป็นทองนี่ก็ 3.6ก็ประมาณ 7,500 ลงตะกี้ได้ไหมไงตั้งแต่ที่เป็น
ได้ผมเปิดในเว็บ45
37ไม่ได้พี่
แต่เน็ต40เลยพี่ก็ค่าแต่ละผมถืออยู่ว่า35
มาว่านะครับพี่
มาว่า35
โอนนะพี่หยิบซอง
นี่เป็นคนที่กิ้งน้องมีพี่คนหนึ่งอยู่ตังจะว่าวิ่งมาดูแต่เมื่อคืน
อ๋อครับ
อยู่ตั้งผมว่าซึ่งผมว่าผม พาให้น้องโยดูก่อน
อ๋อได้ครับพี่สแกนก็ได้ครับ เรียบร้อยครับพี่22,000ครับ ครับพี่ขอบคุณมากครับ ครับผมนี่ก็เป็นพระที่ได้ซื้อนะผม2วันนะครับมีคลิปบางช่วงนะผมที่อาจจะไม่ได้อัดไว้บ้างนะครับเนื่องจากบางทีหยิบมาถ่ายไม่ทันนะครับผมเพราะงานนี้นะครับผมไม่ได้พาตากล้องนะครับผมถ่ายเองนะผมเป็นแนว vlog นะครับผมวันนี้นะครับก็ จะมารีวิวให้ดูนะครับผมว่าได้ซื้อพระอะไรบ้างนะครับบางอย่างก็ขายไปในงานแบ่งๆทีมงานไปแล้วบ้างนะครับบางอย่างก็ไม่ได้ถ่ายไว้เดี๋ยวมาดูว่าผมก็จะมีทั้งประเภทเป็นพระหลักร้อยพระหลักพันแล้วก็พระหลักหมื่นนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันครับว่าได้เช่าอะไรบ้างนะครับบอกเลยว่างานนี้จ่ายเป็นแสนนะครับซื้อเป็นแสนซื้อไปเป็นแสนนะครับผมเดี๋ยวมาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับอันนี้ที่หยิบเห็นชัดๆก่อนเลยก็จะเป็นหลวงพ่อพลับวัดชายคลองนะผมงานนี้ก็ได้เช่ามารู้สึกว่า 2-3 องค์นะครับ2-3 องค์เลยนะงานนี้ได้เช่ามาแต่ไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนแล้วบ้างนะครับผมอันนี้ก็เป็นคร่าวๆหลวงพ่อพลับวัดชายคลองรุ่นแรกนะครับผมแล้วก็นี่นะครับผมเหรียญหลวงพ่อทองรุ่นแรกนะครับเป็นเนื้อทองแดงรมมันปูนะผมก็ได้เช่ามา2เหรียญนะครับผมหลวงพ่อทองนะครับแล้วก็ต่อมาครับผมองค์นี้นะครับก็จะเป็นเหรียญแจกแม่ครัวหลวงพ่อหมุนนะครับผมเนื้อทองแดงรมดำนะครับนี่รุ่นแรกแบบนี้สวยๆก็ 2-3 พัน 4,000 นะผมแล้วแต่สภาพเลยนะครับต่อมาครับผมนี่ก็คือพระกลีบบัวบัวบสหลวงพ่อคงวัดบ้านสวนนะครับผมนี่ตัวจริงตัวแรกเลยนะครับแบบนี้ราคาเล่นหาก็หลักพันนะครับผมไปกันต่อนะผมตรงนี้ก็จะเป็นเหรียญย่อยๆนะครับเหรียญจตุไทยวัดวิหารสูงรุ่นแรกเป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับได้มา2องค์นะครับผมแล้วก็นี่นะครับพระสังฆจายหลวงพ่อผ่องวัดแจ้งเป็นพิมพ์จัมโบ้นะครับผมแบบนี้ก็ค่อนข้างจะหายากหน่อยนะครับราคาเล่นหาก็อยู่ที่หลักพันนะครับแบบนี้แล้วก็มาตรงนี้นะครับผมนี่รูปหล่อนะครับผมหลวงพ่อผ่องวัดแจ้งรุ่นแรกนะครับปี2547เป็นเนื้อแร่นะครับผม2องค์นะครับก็มีมาพร้อมกล่องเลยนะครับแบบนี้ก็ราคาเล่นหาพันกว่าบาทนะครับแล้วก็จะเป็นหลวงพ่อคล้อยภูเขาทองนะผมรุ่นแรกนะครับเป็นพระย่อยๆนะครับแต่ก็ได้สวยดีนะผมแบบนี้ราคาก็เล่นหาหลักร้อยนะครับแล้วก็มาต่อที่องค์นี้ครับผมรูปหล่อนะครับผมพระพุทธิธรรมธาดานะครับเป็นอุดกริ่งนะผมองค์นี้ก็สภาพถามว่าสวยไหมก็ได้เดิมๆดีนะครับอาจจะไม่สวยมากแต่พระได้เลี่ยมเงินนะผมเรียบร้อยดีนะครับแบบนี้แท้ดูง่ายนะผมราคาเล่นหาก็ว่ากันหลักพันนะครับแล้วก็เหรียญนี้ก็เป็นย่อยๆนะผมเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเจ๊กวัดเขาแดงตะวันตกนะครับเป็นเนื้อตะกั่วนะผมเมื่อก่อนเนี่ยขายได้องค์พันกว่าบาทนะครับปัจจุบันน่าจะอยู่เลทหลักร้อยนะครับผมก็เช่ามานะผมสวยดีนะครับพระรุ่นนี้แล้วก็นี่ครับผมรูปหล่อหลวงพ่อทองวัดเขาป้าเจ้นะครับ2องค์เป็นก้นยันทั้ง2องค์เลยนะครับแบบนี้คือรมดำแบบนี้คือเนื้อเหลืองนะครับผมรมดำจะเล่นแพงกว่านะครับรมดำก็หลายๆร้อยเป็น 1,000 นะครับผมส่วนเนื้อเหลืองก็หลักร้อยนะครับ นี่แล้วก็ว่านนะครับผมหลวงพ่อจุนวัดลานแซะนะครับองค์นี้ซื้อสวยเลยพระได้สวยได้สมบูรณ์นะครับเป็นหัวมนยุคแรกนะผมใครมีสวยๆแบบนี้ก็รับเช่าหลักพันนะครับ แล้วก็นี่นะครับผมเหรียญนะครับหลวงพ่อเอียดวัดดอนศาลานะครับผมรุ่น2ปี2519กระไหลเงินนะครับกระไหลเงินองค์นี้ก็ รู้สึกว่าจะเช่ามาประมาณพันกว่าบาทนะครับผมแล้วก็นี่ครับผมหลวงปู่ทวดนะครับอาจารย์ศรีเงินวัดดอนศาลาเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นเตารีดใหญ่นะผมของอาจารย์ศรีเงินนะครับแบบนี้ราคาเล่นหาก็ว่าหลักพันนะครับในสภาพสวยๆนะแล้วก็ชุดนี้ครับผมก็จะเป็นย่อยๆนะครับเป็นกลีบบัวท่านพระครูกาชาตินะครับผมอันนี้ซื้อพี่เข้ามายกซื้อหมอมานะครับผมแล้วก็จะมีเหรียญหลวงพ่อช่วยนะครับผมพญาช่วยทุกขราชนะครับแบบนี้ก็เป็นพระย่อยนะครับผมก็ซื้อมาไม่เท่าไหร่นะครับไม่กี่บาทนะครับผมถุงนี้นะครับแล้วก็นี่ครับผมเป็นหลวงพ่อเหลือนะครับวัดดอนศาลานะผมพระครูอาชาตินะครับเป็นพิมพ์ฐานเตี้ยนะครับแบบนี้ก็เป็นพระย่อยนะครับผมแต่ก็หาสวยๆได้ยากนะครับคู่นี้นะถือว่าได้สวยเลยนะผมองค์นี้นะเป็นแก่ทองเลยนะครับใครมีก็แบบนี้ก็ย่อยๆรับเช่าเหมือนกันนะครับนี่ไปกันต่อครับผมหลวงพ่อพุ่มนะผมวัดท่าแครุ่นแรกครับอันนี้ก็สภาพช้ำๆหน่อยนะสวยๆก็พันกว่าบาทนะครับผมแบบนี้นะแล้วก็องค์นี้ก็เหรียญหลวงพ่อหมุนรุ่นแรกนะผมสภาพช้ำเหมือนกันเดี๋ยวได้แท้ดูง่ายดีนะครับแบบนี้ราคาก็ยังอยู่หลักพันนะผมช้ำๆแบบนี้นะแล้วก็มาต่อครับผมนี่พ่อคล้อยอีกหนึ่งองค์ครับงานนี้พ่อคล้อยได้ซื้อหลายองค์นะผมสวยๆดีนะครับพระไม่ได้เล่นแพงมากนะครับแต่เจอสวยๆก็หนีไม่ออกเหมือนกันนะครับก็เลยต้องซื้อไว้นะครับแล้วก็นี่ครับผมเหรียญหลวงพ่อนุ่นวัดทุ่งยาวรุ่นแรกครับสภาพก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับแบบนี้เนี่ยเมื่อก่อนพันปลายถึง 2,000 เลยนะครับปัจจุบันก็สวยๆก็พันหน่อยๆนะผมไม่แพงมากนะครับปัจจุบันแล้วก็คู่นี้ครับผมหลวงพ่อทุ่มวัดควนสามโพนะครับผมเป็นรุ่นสร้างมณฑปรูปเหมือนนะครับอันนี้เป็นเนื้อเงินอันนี้เป็นกระไหลทองนะผมก็เล่นกันไม่ได้แพงนะครับหลักร้อยนะครับผมแบบนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดมีก็รับเช่านะผมรุ่นแรกเนี่ยอขาดหลังสวยๆองค์หนึ่งหลายๆพันนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ย่อยครับผมนี่สภาพนี้ถือว่าย่อยเลยนะครับเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเอียดวัดดอนศาลารุ่นแรกนะผม2498นะครับสวยๆองค์หนึ่ง2ต้องมีประมาณ 20,000 20,000 20,000 บวกนะผมแบบนี้นะครับก็เช่ามารู้สึกว่า หลักพันนะครับเช่ามาหลักพันพระถึงศึกนะผมแต่ได้แท้ดูง่ายนะครับแบบนี้ สภาพช้ำๆหน่อยแล้วก็องค์นี้นะครับ เหรียญอาจารย์ศรีเงินวัดดอนศาลารุ่นแรกเป็นเนื้อเงินนะผมมาพร้อมกล่องเดิมนะครับแบบนี้ราคาเล่นหาก็อยู่หลักพันนะครับแล้วก็องค์นี้ก็เป็นเหรียญพ่อหมุนรุ่นแรกครับผมองค์นี้ได้สวยหน่อยนึงได้สวยหน่อยแบบนี้ก็เช่ามาหลายพันหน่อยนะครับสำหรับเหรียญพ่อหมุนรุ่นแรกสภาพสวยๆนะแล้วก็องค์นี้ครับผมพระกริ่งนะครับผมอาจารย์ศรีเงินวัดดอนศาลาครับพระกริ่งศิริวัฒน์นะผมนับว่าเป็นกริ่งรุ่น3ของอาจารย์ศรีเงินนะครับแบบนี้ก็ราคาที่หาว่าหลักพันนะผมในสภาพสวยๆนะครับด้านใต้ก็จะมีต่อโค้ดตัวเลขนะผม run number ของแต่ละองค์นะครับแล้วก็ถัดมาครับผมก็จะเป็นนะครับนี่พระชัยวัฒน์สี่มุมเมืองนะผมเป็นพิมพ์หน้าใหญ่ทั้ง2องค์เลยนะครับก็ได้เช่ามานะผมงานนี้พระชัยถือว่าหายากนะครับ งานในถิ่นก็จริงแต่พระชัยสี่มุมเมืองเนี่ยแทบไม่ค่อยเจอเลยนะครับงานนี้ก็ได้เช่ามารู้สึกว่า3องค์นะผมแบ่งทีมงานไป1องค์นะครับเหลือกลับมา2องค์นะครับผมแล้วก็องค์นี้ครับเหรียญ หลวงพ่อพรหมวัดบ้านสวนรุ่นแรกครับเมื่อก่อนเนี่ยราคาไม่แพงนะครับองค์หนึ่ง ไม่กี่ร้อยนะผม200 300 400เนี่ยคือแพงแล้วนะครับปัจจุบันเนี่ยหลายๆร้อยเลยนะผมไปถึงหลักพันนะครับนี่องค์นี้ก็รู้สึกว่าซื้อมา หลายๆร้อยนะผมหนีไม่ข้ามพันนะครับแต่พระได้สวยดีนะครับแบบนี้ต่อมาครับผมเหรียญหลวงพ่อบัววัดเกาะยางรุ่นแรกนะครับแบบนี้พระประสบการณ์ในถิ่นนะผมสภาพสวยๆก็หลายๆร้อยแตะพันนะผมองค์นี้ก็เช่ามาหลายๆร้อยนะครับพอได้สภาพสวยเดิมๆไม่เช็ดไม่ล้างนะครับเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับผมแบบนี้นะครับองค์นี้ครับผมก็ย่อยๆนะครับเหรียญอาจารย์ปานรุ่น3นะครับผมแบบนี้ราคาเล่นหาก็หลักร้อยนะครับไม่ได้แพงมากนะครับผมแล้วก็นี่ครับผมเป็นพระทั่วไปนะครับก็จะเป็นตรงนี้เนี่ยเป็น80ปีกรมตำรวจนะผมเป็นเนื้อเงินพ่นทรายนะครับก็เช่ามาองค์นี้แล้วก็อีกองค์หนึ่งนะครับผมก็เป็นเงินพ่นทรายเหมือนกันนะครับเช่ามา2องค์นะผมใครมีแบบนี้นะครับผมก็รับเช่าองค์หนึ่งหลักพันนะครับผมถ้าเกิดว่ามีเส้นคอเนี่ยก็อาจจะหลายๆพันหน่อยนะผมไม่ว่าจะเป็นเนื้อเงินขัดเงาเนื้อสามกษัตริย์หรือว่าเนื้อทองคำผมก็รับเช่านะผมทองคำสวยๆพิมพ์ใหญ่ผมรับเช่าเริ่มต้นที่ 100,000 บาทนะผมส่วนเนื้อเงินเราก็จะดูตามฟอร์มตามพิมพ์ไปนะครับผมแล้วก็ต่อมานะครับผมนี่ก็จะเป็นพระนิรันตรายนะครับของกรมตำรวจเหมือนกันนะผมออกวัดบวรนะครับแบบนี้ราคาเล่นหาก็หลักร้อยหลักพันนะครับผมแล้วแต่ความสวยแล้วก็แล้วแต่เนื้อด้วยนะครับนี่แล้วก็ขยับมาตรงนี้ครับผมก็จะเป็นนี่ อาจารย์เล็กวัดประดู่เรียงครับผมรูปหล่อรุ่นแรกครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับผมองค์นี้นะครับก็ได้ฟอร์มล่ำๆเดิมๆดีนะครับผมแบบนี้ผมรับเช่าองค์หนึ่งหลักพันนะผมใครมีก็รับเช่านะครับต่อมาครับผมเหรียญหลวงพ่อเล็กวัดประดู่เรียงรุ่นแรกครับเหรียญนี้ได้สวยมากเหรียญนี้ได้สวยมากผิวเป็นประหลอดเลยนะผมเหรียญนี้ก็เช่ามาหลายพันอยู่นะครับซื้อตามฟอร์มนะผมหลวงพ่อเล็กยิ่งสวยมากก็ยิ่งแพงมากนะครับเพราะว่าพระที่ฟอร์มดีจริงๆเนี่ยพบเจอน้อยนะครับพ่อเล็กถ้าเกิดสวยจริงๆเนี่ยราคาแพงเลยนะครับสำหรับเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเล็กนะครับผมแล้วก็นี่ครับ rare item เลยนะครับผม rare item เลยต่อยังไงก็ไม่ลดเลยนะครับพระสังกัจจายหลวงพ่อเล็กวัดประดู่เรียงรุ่นแรกพิมพ์ใหญ่นะผมองค์นี้แก่ทองเลยนะครับสวยมากๆพระไม่เช็ดไม่ล้างเลยนะครับหายากสุดๆนะผมปีหนึ่งเนี่ยผมผ่านมือไม่น่าจะเกิน5องค์ด้วยซ้ำนะครับสำหรับสังกัจจายพ่อเล็กพิมพ์ใหญ่เนี่ยใครมีแบบนี้นะครับสวยๆนะผมรับเช่าหลักหมื่นนะครับผมลองส่งภาพมาได้เลยนะครับแล้วก็นี่ครับผมพระที่ไม่ซื้อไม่ได้ครับเจอต้องซื้อตลอดนะครับผมนั่นก็คือรูปหล่ออาจารย์นำวัดดอนศาลาครับยิ่งตอนนี้เนี่ยยิ่งปล่อยผ่านไม่ได้เลยนะผมแบบนี้ก็เช่าหลักหมื่นนะผมถ้าเกิดท่านได้มีนะครับย้ำว่าต้องสวยนะผมถึงรับเช่าหลักหมื่นนะครับหากหย่อนสวยช้ำๆเนี่ยก็อาจจะหลายๆพันนะผมแต่เกิดเป็นพิมพ์นิยมผมก็รับเช่าหลักหมื่นนะครับองค์นี้ได้มาเป็นพิมพ์ธรรมดานะครับผมสุดท้ายผมทิ้งท้ายครับนี่ แหวนอาจารย์ปานวัดเขาอ้อครับแหวนรุ่นนี้นะครับผมจะสร้างปี 2500 นะครับออกกรุงเทพนะครับผมสมัยที่อาจารย์ปานเนี่ยขึ้นมากรุงเทพนะครับตอนนั้นนะผมก็ได้มีการสร้างถวายนะผมเป็นแหวนรุ่นนี้นะครับพบเจอน้อยนะครับวงนี้ถือว่าจัดว่าสมบูรณ์เลยนะ ติด top 3 เลยที่เคยได้ซื้อมานะผมในความสมบูรณ์นะครับแบบนี้นะผมหายากนะครับใครมีผมก็ยินดีรับเช่านะผมก็ประมาณนี้นะผมสำหรับงานพัทลุงนะครับก็ได้ซื้อพระมาหลากหลายนะผมก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นหลักร้อยนะครับผมหลักพันหลายๆพันนะครับแล้วก็จะมีหลักหมื่นบ้างไม่กี่องค์นะครับผม ก็ตามสไตล์นะผมงานประกวดเราไม่สามารถเลือกหน้าพระได้นะครับเราก็ต้องซื้อตามหน้างานที่มีนะผมไม่ว่าจะเป็นหลักร้อยหลักพันถ้าเรามีมุมเราก็ต้องซื้อนะครับ ก็จะประมาณนี้นะผมสำหรับคลิปงานประกวดพระเครื่องจังหวัดพัทลุงนะผมคลิปหน้าผมจะพาไปงานประกวดจังหวัดไหนหรืองานอะไรก็ฝากติดตามมาด้วยนะผมวันนี้โยเมืองลุงขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
อยากได้พระดี อยากมีพระแท้ อย่าลืมกดติดตามเพจโยเมืองลุง FC เพื่อติดตามไลฟ์สดได้ทุกวันพฤหัสบดีเวลา 1 ทุ่มตรงนะครับ